ซ้ายมาขวา แล้วก็สะบัดแขน ให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน ซ้ายไปขวา ทะเลเดียวกัน ซ้ายขวา เหมือนลูกคลื่นในทะเลไปเที่ยวทะเล เวลาให้มาเหมือนกัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ได้ใช้ร่วมกัน ไม่มีใครเกิน ไม่มีใครขาด อืม นี่การมาเข้าค่ายภาคปฏิบัติ ค่ายศีลธรรม ค่ายธรรมศึกษา มาฝึกจิตฝึกใจ นะ ต่างจากเวลาที่เรามาเรียนทุกวันพฤหัสและวันศุกร์ ทำด้วยทำด้วย ใครไม่ทำให้ออกมาทำข้างหน้าเวที มันสี We are the same on the sea. ใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน ต่อไปชี้บน เอานั่งจากสูงก่อน เดียวกัน ไปเที่ยวทะเลชายหาดจะมีลูกคลื่น เวลาที่มาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน ดวงดาวอยู่ใต้ฟ้าเดียวกัน อ่าเนี่ยเราอยู่ใน มีวันเท่าเทียมกันลูกวันหนึ่งยี่สิบสี่ชั่วโมง อ้าวไปที่สุคนธีรวิทย์บ้าง อันนี้เมื่อก่อนโควิดเมื่อ หกเจ็ด ปีที่แล้วแต่ละพระอาจารย์ไปเข้าค่าย มีท่านพระอาจารย์ปลัดนักประสิทธิ์ ปัจจุบันรุ่นนี้อยู่มสามมสี่แล้ว ทำตามลูก ทำมา กิ่งก้านและใบแผ่กว้างออกไป มาสีดวงฝน มาสีดวงอาทิตย์ อย่างลึก กิ่งก้านและใบ กว้างออกไป มาสีสายฝน มาสีดวงอาทิตย์ ยกซ้ายโยกขวา บริหารร่างกายไปในตัว เป็นการฝึกสติสมาธิ เอาเริ่ม วางลึก กิ่งก้านและใบแผ่กว้างออกไป มาสียามจากฝน มาสีดวงอาทิตย์ และใบแผ่กว้างออกไป มาสียาจากฝน มาสีดวงอาทิตย์ ผลไม้อันงดงามด้วยใจที่ยิ้มยกขันมา ซ้ายขวา อ่าตบมือให้ตัวเองอ่าทั้งหมดยืน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะยืนนั่งก่อนมีท่านั่งเอาท่านั่งก่อนท่านั่งท่าไหน อ๋ออ่า เอาท่านั่งไม่เจอเอาเอาทั้งหมดยืนเปลี่ยนอิริยาบถโลก ขอ เจอสนทนาหนึ่งเวลาอันล้ำค่าพวกเรามา รวมกัน ค่า มีธรรมะ เข่าตบ บนตบเข่าตบกลางตบบนตบกลางตบเข่า นี้ที่พบเจอได้เจอเจอสนทนา เวลาอันล้ำค่า พวกเรามาอยู่รวมกันวันนี้แปดเก้าโรงมาอยู่รวมกัน ค่ะ สวัสดี หันหน้าเข้าหากัน แถวหนึ่งหาสองสองสามหาสี่ ห้าหาหกเจ็ดหาแปดนู่นจับคู่กันเออนู่นดูเง้นมาดูที่จอก็ทำไง สวัสดีครับสวัสดีค่ะอ้าวอีกรอบหนึ่งมองมาที่จอหันหน้ามาทางจอหน้าเวทีเตรียม โยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโยกซ้าย คนไหนไม่ทำให้ออกมาทำหน้าเวทีคนเดียว ยินดีที่พบเจอได้เจอเจอสนทนาเปลี่ยนเวลา อันล้ำค่าพวกเรามาอยู่รวมกัน ครับมีธรรมะหน่อไว้ ให้ดวงใจมีสันติตบเข่าตบกลางตบบน ตบกลางตบเข่าตบกลางตบบนตบเข่า หันหน้าเข้าหากันสวัสดีซึ่งกันและกันสวัสดีครับสวัสดีค่ะ อ้าวทั้งหมดนั่งลง อ้าวสุดท้ายก่อนจะพบกับพระวิทยากรพิเศษทั้งหมดนั่งลงหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเอาอนุญาตนั่งขัดสมาธิเอาเตรียม นะ ภาพนี้ก็แล้วกันเอาปล่อยก็แล้วกันเอาทำนี้หนึ่ง สอง สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่ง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 ค้างไว้หนึ่งอยู่ที่หนึ่งนะเตรียมนะตามจังหวะเนื้อเพลงเตรียม พอบอกให้เริ่มลุยเลยนะ เตรียมจี้ที่เอวไว้ ร้องได้ก็ร้องตามเนื้อเพลงที่ขึ้นหน้าจอ ตึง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  เตรียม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  เริ่มหนึ่ง หนึ่ง เอาไหมเอาไหมเอาไหม จี้ที่เอวเตรียมสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ร้องด้วยลูก มัน เขาไป เป็นมันเออ เจ้าเออ เออ ตบ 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 ตบไปเรื่อยๆ อ่ารอบสองรอบสุดท้าย ร้องด้วยร้องด้วยได้จังหวะได้เนื้อเพลงแล้ว เตรียม ร้องด้วยออกปากเสียงด้วย ตึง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  เริ่ม จริงใครจะมองใครจะจ้องใครจ้องใครจะใส่ร้าย อย่าจะต้องสนใจใครจะดีใครจะเลวมันก็เรื่องของเขาใครจะ ถ้าเราจะต้องทุกข์ใจ
ใครจะล้อใครจะด่าเธอจะต้องว่าตอบใครไม่สนใครไม่ชอบเธอจะต้องใส่ใจเธอจะคิดใส่ตามเธอจะต้องคุ้นเคยถ้าตัวเราไม่ใส่จะไปคิดทำไม
ร้องด้วยร้องด้วย สิ้นสุดแค่ตาย
จะจำต้อง
ไม่ลงทับโลกนี้
อดทนเมื่อไรจะต้องโยกใจ เลี้ยวเลี้ยงต้องถูกโลกน้ำไฟป่า ชีวิตจะมีสร้างดีไว้เธอจะไม่
สร้างความดีไว้เถิดก่อนที่ชีพนี้จะมาลายสูญสิ้นไป
สัจธรรมของเรื่องสิ้นสัตว์สังเวียนเน่าเหม็นขึ้นมาจะเอาอะไร จะเอา
เรื่องนักหนา อ่าตบมือตัวเอง เรียบร้อยตรงๆอ้าวเวลาที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของคณะพระวิทยากร ซึ่งวิทยากรที่มาช่วยงานหลวงพ่องานพระอาจารย์ก็มีท่านพระอาจารย์มหาปัญญา นะ บางคนรู้จักไหนใครเคยบวชเณรเมื่อเมษาที่ผ่านมา ของวัดบางเชือเนี่ยบางช้างเหนือสี่ห้าคนรู้จักท่านแล้วท่านมาช่วยทำวัดสวดมนต์พาปฏิบัติ ที่ศูนย์ฝึกปีหน้าบวชอีกใครจะบวชมีไหม <laughs> เออเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้ปห้า อยากจะบวชหลายคนนะ พระอาจารย์ปีหน้าผมก็บวชอีกนะถ้าพระอาจารย์ไม่บวชผมจะผูกคอตาย <laughs> เออขึ้นมหนึ่งก็มาบวชได้เลยใครไปสอบที่ไหนครับ บวชนี้แล้วไปขอรายงานตัวได้นะ หลวงพ่อก็ไม่อยากทำหรอกแต่ว่าทางหลวงพ่อเจ้าหน้าจังหวัดหลวงพ่อเจ้าวาดน่าจะจัดนะ หลวงพ่อเป็นผู้สนองงานก็ต้องทำไป มาอาศัยท่านอยู่ อ้าวอีกรูปหนึ่งนอกจากท่านพระอาจารย์มหาปัญญาก็คืออาจารย์มหาสุธรรมหรืออาจารย์สุธรรม เทียบทองนะ เดิมทีเป็นคณะพระวิทยากรแต่ท่านลา ก่อนที่ท่านจะลาท่านก็ไปอยู่กับท่านววัชระเมธีฝ่ายเทคนิคฝ่ายสื่อตัดต่อสื่อแล้วก็ช่วยบรรยายกิจกรรมคอร์สเวลาท่านวจัดกิจกรรมอยู่ที่ไร่เชิญตะวัน ตอนนี้ท่านก็มาพักอยู่ที่ จังหวัดเชียงใหม่นะก็และวันนี้เมื่อวานวันนี้ท่านก็มาช่วยแล้วขอเจริญพร อาจารย์สุธรรมเทียบทองหรืออาจารย์จันเจ้าครับ เบิร์ดไม้หนึ่งอยู่ไหนที่อันนี้เสียงมันทุ้ม